ใครที่กำลังสนใจเลนส์โปรเกรสซีฟก่อนตัดสินใจซื้อมารับ ห้า เคล็ดลับดีๆ จากร้านแว่นตาออร่ากันก่อนค่ะ จะได้เลนส์โปรเกรสซีฟที่ใส่ง่ายใส่สบาย ต้องมี ห้า เคล็ดลับนี้ ข้อที่ หนึ่ง ค่าสายตาต้องถูกต้อง ข้อที่ สอง การเลือกรุ่นของเลนส์โปรเกรสซีฟแต่ละรุ่นของเลนส์โปรเกรสซีฟใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันไป ซึ่งทำให้ตัวเลนส์โปรเกรสซีฟนั้นจะเหมาะสมกับค่าสายตาต่างๆกันไปด้วย ยิ่งเลนส์ดี ภาพก็จะยิ่งนุ่มนวลสบายตา ข้อที่ สาม การ fitting ตาดำของเราให้แม่นยำ เพราะเลนส์โปรเกรสซีฟจะมีหลายค่าสายตา และในตัวเลนส์จะมีจุดหนึ่งที่จะต้องวางจุดจุดนี้ ให้ตรงกับตาดำของเราทั้งสองข้างค่ะ ข้อที่ สี่ การเลือกกรอบแว่นให้เหมาะสม ต้องเลือกกรอบแว่นที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไป และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า คุณอย่าเพิ่งเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟหากคุณยังไม่ได้ลองใส่ก่อน ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะไปลองใส่เลนส์โปรเกรสซีฟที่ไหน มาที่นี่นะคะ ร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัย มีเลนส์ทดลองให้คุณได้ลองสวมใส่ และมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตา ที่จะคอยเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำเลนส์โปรเกรสซีฟแต่ละรุ่นให้กับคุณค่ะ